พี่ดล อยู่แคมป์นักฟุตบอลกับน้องๆ แต่ก่อนไม่ใช่พี่ดลเนี่ยดูแลน้องๆนะคะ เหมือนเป็นผู้รับใช้เลยอะไรแม่ก็ใช้แต่พี่ดล ใช้แต่พี่ดลกับพี่ปุณ สองคนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้สอบใน10ได้ สอบใน10ได้แม่ก็เลยให้มาแนะแนวน้องๆ อันดับแรกเลยก็คือตั้งใจ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งใจ อันดับสองนี่ก็คือ พอเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วนี่เขาไม่ให้รักผู้หญิงเลย
ใช่ครับกฎเล็กกฎใหญ่เลยครับครับ
เห็นไหมกฎใหญ่
ต้น ใช่ครับ เพราะว่ามันจะขัดข้องกับการฝึกของเรา แล้วก็การ เรียนศึกษาบ้างครับ เพราะว่ามันจะ ยังไง ยุ่งกับผู้หญิงเกินไปอะ
เออ จับถือไว้ด้วยลูกถือไว้เป็นไม้ เออเป็นไม้
ภาษาไทยอะลืมแข็ง อยู่ใต้เยอะ
เออ
พูดกับเพื่อนคนใต้เยอะครับ เลยพูด
อ๋อ
ออกใต้ๆบ้าง
เอาฝึกอยู่ภาคใต้เลยเหรอนี่ลูก
ใช่ครับอยู่ใต้เลย
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่ประจวบ
ประจวบเนี่ย
หัวหินเลย
อยากเป็นไหมล่ะทีนี้นะลูกๆนะอยากเป็นไหม อยากเป็นเหมือนพี่เขาไหมเปา คิวฟิล์ม เอสภูมิ นนท์สไปร์ แบงค์ ทิว อยากเป็นไหมลูก
ไม่เป็นครับ
เอออยากเป็นตัวเองรักผู้หญิง เนี่ยพี่โดนนี่เขาไม่ให้รักผู้หญิงเลยใช่ไหม
ครับ แต่ก็มีได้แต่อย่าคุยช่วงเวลาเรียน
อืม
แล้วก็เวลาได้โทรศัพท์
เอออาทิตย์หนึ่งทุกวันอาทิตย์จะได้โทรศัพท์กลับมา
ใช่ครับกลับมาเล่นแค่30นาทีเท่านั้น30นาทีเท่านั้น
เห็นไหม
เร็วมากเหมือน3วิ
อืม
ทำแป๊บเดียว
ยังไม่ได้บอกรักผู้หญิงเลยเขาเก็บคืนแล้ว
เปิดเครื่องยังไม่ติดเลย
อืม
เจ็บแล้ว
เห็นไหมลูก แต่ว่า มันยากลำบากตอนนี้แต่ตอนปลายตอนนี้นี่ฝึกไปด้วยนี่ได้เงินเดือนไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เดือนละเท่าไหร่ตอนนี้
เดือนละ3,070 บาท
ได้เดือนเป็นนักเรียนก็ได้เงิน
แล้วก็ ใช่แล้วก็เป็นมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย ยังไม่รวมกันนะครับอันนี้ วันละ260 บาท
อืมได้เบี้ยเลี้ยงด้วยเห็นไหม สนใจไหมพี่คิว
แต่เบี้ยเลี้ยงนั้นก็ไปกิน
อืม
PX หมดแล้ว
อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออได้เบี้ยเลี้ยงด้วยวันละ260 บาทได้เงินเดือนด้วยอันนี้เป็นนักเรียนนะนี่
ครับ
พอ เป็นนักเรียนเสร็จแล้วประมาณเดือน พฤษภาปีหน้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็จะได้บรรจุเป็นข้าราชการ
ครับ
ตอนนั้นได้เงินเดือน18,000 บาท
หนึ่งหมื่น14,000ครับ14,000
โอ้14,000 บาทเห็นไหมมีเบี้ยเลี้ยงอีก
ครับแล้วก็รวมเบี้ยเลี้ยง
แม่อยากให้นักฟุตบอลนี่พี่ดลเป็นนักฟุตบอล แล้วก็ เหมือนดูแลอะไรแทนแม่ไปหมดเลย ตั้งแต่ตัดหญ้าขับรถหากับข้าวมาให้น้องแม่ดุมาก ที่แม่ดุๆเนี่ยเท่าเขาดุไหม
ไม่ครับเขาดุกว่า
โอ้เขาดุกว่าเห็นไหม เห็นไหมเขาไม่ให้คุยแม้กระทั่งสาว
ครับ
อาทิตย์หนึ่งจับโทรศัพท์30 นาทีวันอาทิตย์เปิดเครื่องยังไม่ติดเลย เขาเก็บคืนแล้ว
ครับ
แต่ก็ต้องอดทนเพื่ออนาคต
ใช่ครับ
เพราะว่าการจบออกมาเป็นข้าราชการ ความรักก็จะมั่นคงรักใครเขาก็รักมากขึ้นตัวเองเป็นข้าราชการเข้าใจไหมลูก อยากเป็นเหมือนพี่ดลไหม อยากไหมครับ
ให้ร้องได้ สวัสดิการดี พ่อแม่สบาย อันนี้อันดับหนึ่งเลย ค่ารักษาฟรี
ค่ารักษาพยาบาลก็ได้
บัตรทองของเราก็บัตรทอง
ทั้งพ่อทั้งแม่ ยาจะดีกว่า30 บาท สู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อครอบครัว
ใช่ครับ
อย่าไปสู้เพื่อผู้หญิงก่อน ในนั้นเขาก็สอนใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
หนึ่งเราจะต้องเอาครอบครัวมาก่อน
ครับ
เอาเหมือนแม่นี่สอนเหมือนกัน ต้องเอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่ชอบจังเลยเขาไม่ให้รักผู้หญิง ชอบจังเลยเมื่อเรียนจบมันจะมาเอง เข้าใจไหมลูก เนี่ยเวลาที่เรียนจบแล้วได้เป็นนายสิบแล้วบรรจุเป็นข้าราชการแล้วยกมือไว้อย่างนี้เหมือนพระพุทธเจ้าเลย เข้าใจไหมเดี๋ยวอย่าให้ผมตัดสินใจก่อน อันนี้โอ้ยตัวเอง แม่พูดคำหยาบไปแล้วเมื่อเช้านี้ไม่พูดอีก รักแหละผู้หญิง ดูแม่ปลายตาไปทางที่ทิวเลยนี่ แล้วก็น้องก็บอกว่าพี่ฟิล์ม พี่ดนน้องฟิล์มนั้นบอกว่าเดี๋ยวนี้มันโสดเลิกกันแล้ว
ครับ ไม่ต้อง
ใจต้องเด็ดนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นไหม เนี่ยคนที่สองวันนี้เมื่อเช้านี้พี่ออฟก็ใส่เสื้อแบบเดียวกันนี่แหละมากราบแม่ วันนี้พี่ดนมาเห็นไหม เขาไม่ลืมลูก ไม่ลืมน้อง ไม่ลืมแม่ มีที่ไปไม่ลืมที่มา
ครับ
สุดยอด สุดยอดตรงนั้น แม่ก็ภูมิใจ ในตัวนักฟุตบอลที่เรียนจบจากที่นี่และอยู่กับแม่มาเหมือนพี่ดนเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิดแม่เลยดูแลน้องๆวิ่งอะไรก็อาสาไปหมด ทีนี้ก็ทั้งสอบได้น้องๆถามว่าอะไรนะก็สอบยากไหมครับ
ครับ
ยากไหมครับ
ก็ยากอยู่แต่ ต้องเข้าใจของประวัติศาสตร์ของเรา ประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์ของพวกเราอะทั้งเก้าพระองค์ ทุกอย่าง แค่นี้ ของ ประวัติศาสตร์นะ ยังไม่รวมของวิชาคณิตภาษาไทยอังกฤษ ครับ
ต้องตามมาอีก
ครับ
เอ้ยติวมันจะไปยากอะไรเกินความสามารถ
ผมมี ครับผมมีอยู่ครับเดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้
เดี๋ยวส่งไฟล์ข้อสอบเก่าให้น้องเลย ไปนั่งท่องเอา ข้อไหนถูกก็จำเอาเข้าใจไหมลูก เขามีข้อสอบเก่า ดีแล้วมันมีข้อสอบเก่า นะเดี๋ยว ส่งไฟล์ให้น้อง
ครับ
แลกไลน์กัน แลกไลน์กันดีใจไหมที่พี่ประสบความสำเร็จดีใจไหมครับ ตัวเองต้องทำได้ น้องทำได้ไหมนี่ น้องทำได้ไหม
น่าจะได้ครับทุกคนดูแลว
ดูแล้วน่าจะได้ทุกคนเนาะ ทั้ง9คนนี่จะไปหมดไหมนี่ สไปไปแบงค์แล้วครับ
ลองดู
ไม่ไปไม่แน่ใจทิว แน่นอนเปา แน่นอนครับคิว ไปครับฟิล์ม ไปครับเอส แล้วก็ภูมิ ไม่แน่ใจคนหนึ่งมีไหม
ครับ
ได้น้องตั้งเยอะ
แต่ว่าโรงเรียนมันเลือกคนครับ
นะ
จริงครับอันนี้ เชื่อได้
เขาเลือก
ใช่ครับ
ฉะนั้นนี่ดูดบุหรี่ได้ไหมที่นั่น
ไม่ได้ครับกฎใหญ่เลยครับอันนี้
กดเหล็กเลย
ใช่ครับ
ไล่ออกอย่างเดียว
ครับ60แต้ม
โอ้
แล้วก็มีอะไรขโมยนี่100แต้ม
ขโมยไม่ได้เลย
เรียบร้อย ใช่ครับ
เห็นไหมลูกหยิบจับของคนอื่นไม่ให้จับเด็ดขาดอย่าอยากได้ของคนอื่นครับ
เพราะว่า เสื้อผ้า ปากกาอะไรก็เหมือนของ ถูกลักขโมยนี่ก็โดนเหมือนกันครับ
ไม่ได้เห็นไหมคะ
ต้องเตรียมเอง
อดทนนะลูก แค่ปีครึ่งใช่ไหมลูก
ครับ
ปีครึ่งสอบได้แล้วแค่ปีครึ่ง
แต่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วครับปีนี้เขาเปลี่ยนเป็น2 ปี
2 ปีแล้ว
เรียนที่โรงเรียน1 ปีแล้วก็เรียนเราอีก1 ปี
โอ้ยช่างเถอะเรียนเขาก็หลวงจ้างเรียน
ใช่
<laughs> เข้าใจหรือยัง ทุกวันอาทิตย์30 นาทีก็ยังได้ ทักแชทไปหาสีกาอยู่ ใช่ไหม มันก็เหมือนบวชเลยนะนี่
ครับ
ต้องเคร่งวินัยมากๆมีอะไรก็ บอกน้องนะครับ
ครับ
น้องอยากจะเป็นข้าราชการ แม่ก็อยากจะให้เป็นข้าราชการพอได้หน้าได้ตาเข้าใจไหม เมื่อกี้นี่สาวๆอยู่หลังแม่นี่แม่ไม่ได้ส่งอย่างนี้ให้แม่นะไม่ได้ส่งให้พี่ดล มาลุมดูเต็มไปหมดเมื่อกี้ เห็นไหม เขาไม่ต้องไปวิ่งหา เข้าใจไหมลูก ใครๆก็อยากมีความมั่นคงในชีวิต อยากรักกับผู้ชายที่มั่นคงในชีวิต ไม่ใช่หวั่นไหวสถานหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตฉันจะเป็นเช่นไร กัดก้อนเกลือกิน เหมือนสมัยแม่มันจะหมดไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวนี้ เขาถามหาความสมบูรณ์ของชีวิตและความสุขอยู่ตรงไหน ใช่ไหมดลเป็นนายสิบนะเรียกว่าสิบตรี
ใช่ครับสิบตรี
โอ้สิบตรีดลชื่อเล่นนะฮะชื่อจริงอะไรนะ
ณัฐกรพิลาวัน
ณัฐกร อะไรนะนามสกุล
พิลาวัน
พิลาวันเห็นไหม พี่ดลอยู่กับเราดีๆยังไปซื้อกับข้าวให้กินอยู่ไม่กี่เดือนต่อมา ได้เป็นสิบตรีแล้วดีใจกับพี่เขาด้วย นะฮะ แม่ก็ยินดีด้วยเป็นความภาคภูมิใจของแม่นะคะ
ครับ